สวัสดีครับทุกคนสำหรับเกมนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปกินไก่แบบ safe ๆนะ ในเกมนี้นะครับเพื่อนก็ตามเราทุกคนเลยนะ สำหรับจุดโดดเวลาเล่นดึกๆนะครับ หรือว่าเล่นช่วงที่เกมตึงมากๆเนี่ย ให้โดดไกลๆไว้ก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้ตี้อื่นมาลงกับเราด้วย หรือว่าลงแค่ตี้เราตี้เดียวนะ ถ้าเราเล่น safe นะครับ เผื่อมีตี้ตามมาเราก็สามารถหารถหรือว่าแยกไปฟาร์มจุดอื่นได้นะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีใครตามมานะครับ เพราะว่าไม่เห็นนะ และเราก็ต้องรีบหาปืนนะครับ บางทีร่มมัน bug นะ เรามองไม่เห็นนะครับ ถึงพื้นคนเพียบก็มีนะ เจอ P90 ด้วย เดี๋ยวเกมนี้เราเล่น P90 ดีกว่านะครับ สำหรับปืน P90 นะครับ เป็นปืนที่ยิงระยะไกลค่อนข้างยากนะ เนื่องจากมันมี recoil เยอะนะครับ ถ้าคนที่ใช้โปรลดแรงดีดเนี่ย มันยิงสบายเลยนะสำหรับปืน P90 นะครับ เพราะกระสุนมันจะเข้าไปจุดเดียวเลยนะ แต่ถ้าคนธรรมดาเล่นหรือว่าไม่ได้ใช้โปรเนี่ย มันก็จะยิงยากหน่อยนะครับ เดี๋ยวเกมนี้ผมจะลองเล่น P90 ดูนะครับ สำหรับเทพ P90 ทั้งหลายนะครับ หรือว่ายิงระยะไกลคมๆเนี่ย ผมเห็นโดนแบนมาหลายคนเลยนะ ถ้าถามว่ายิง P90 ยังไงให้โดนแบนนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปตัวอย่างให้ดูนะ หลายคนก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าโปรแกรมเล็งอัตโนมัติมันเป็นยังไงนี่ครับเขาเล็งตัวที่ยังไม่โผล่นะ แล้วอยู่ๆครับ scope เขาจะไปล็อกหรือว่าจะไปเล็งตัวที่โผล่ทันทีนะ นี่คือโปรเล็งอัตโนมัตินะครับ แค่ขึ้น scope ไว้เฉยๆครับ มันจะเล็งให้เองนะ ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปของเทพ P90 ที่โดนแบนไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช็อตที่เขาเล่น P90 กันบ้างดีกว่านะครับ นี่ก็เป็นการยิง P90 ระยะไกลนะครับ ในช็อตนี้นะครับ ถ้าจะโกหกเพื่อนมันก็โกหกได้นะครับ เพราะว่าเพื่อนในทีมยังไม่ตายนะ ก็ไม่มีใครที่สามารถดูเขาได้นะครับ มีแค่เราหรือว่าผู้ทดสอบเท่านั้นที่เห็นนะครับ พอเขาโดนแบนมานะครับ เขาก็จะบอกเพื่อนว่าโดนแบนเพราะยิง P90 ระยะ 200-300 เมตรนะครับ ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ใช่ฝีมือนะครับ มันคือโปรแกรมช่วยเล่นนะสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมช่วยเล่นคนนี้นะครับเขาก็พยายามเล่นให้เนียนนะ หรือว่าเล่น sniper นั่นเองนะครับ ทุกคนสังเกตตอนที่เขาขึ้น scope นะ มันจะไปเล็งศัตรูให้โดยอัตโนมัตินะครับ นี่คือโปรเล็งอัตโนมัตินะ โอเค เดี๋ยวกลับไปที่เกมของเราบ้างดีกว่านะครับ สำหรับตอนนี้นะครับก็ยังเป็นช่วงต้นเกมอยู่นะแล้วเราก็อยู่ขอบวงด้วยนะครับการที่เราอยู่ขอบวงในลิวิกนะครับเรามีโอกาสที่จะได้เก็บ AirDrop ฟรีนะเพราะใน map ลิวิกหรือว่าแผนที่ลิวิกเนี่ย AirDrop จะตกขอบวงนะครับ ในเกมนี้นะครับผมก็จะเล่นในรูปแบบของการเก็บ rank นะหรือว่าเล่นแบบเก็บ rank นะครับคนที่เก็บ rank con เขาก็เล่นแบบนี้นะเขาไม่ได้แบบโดดหาปืนปุ๊บแล้วก็ไปไล่ยิงเลยนะครับไม่มีนะส่วนใหญ่นะครับคนที่เก็บ rank con เขาก็จะลงเมืองไกลๆแล้วก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับพอวงบีบเขาก็ค่อยเข้าวงอะไรประมาณนี้นะครับเขาก็จะเล่นแบบใจเย็นนะ ถ้าเราใจร้อนฟาร์มหาปืนปุ๊บแล้วรีบไปบวกกับที่อื่นนะครับเท่ากับว่าเรามีโอกาสที่จะเสียแต้มเยอะแล้วก็เสียเวลาในการเก็บ rank ด้วยนะครับ โอ้โหบ้านหลังนี้ปืนเพียบเลยนะครับ มี M4 ด้วยเดี๋ยวเราเอา M4 เป็นปืนรองแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอา P90 เป็นปืนหลักนะ แล้วก็วิธีเช็คนะครับว่าบ้านหลังไหนเพื่อนเข้าหรือยังหรือว่าเพื่อนฟาร์มหรือยังนะครับก็ให้เราดูที่ประตูบ้านนะครับถ้าประตูบ้านเปิดแสดงว่าเพื่อนฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ บางทีนะครับผมก็เคยเจอแบบว่า สมมติว่าฟาร์มบ้านหลังนี้เสร็จนะเบอร์2ก็มาฟาร์มต่อพอเบอร์2ฟาร์มเสร็จเบอร์3ก็มาฟาร์มต่อพอเบอร์3ฟาร์มเสร็จเบอร์4ก็มาฟาร์มต่อนะครับสรุปว่าบ้านหลังเดียวฟาร์มอยู่4คนนะครับถ้าถามว่ามันมีของอะไรไหมมันก็ไม่มีนะครับมันหมดตั้งแต่ผมเก็บมาแล้วนะครับ ทุกคนเห็นอะไรไหมครับตอนนี้เราอยู่แถวขอบวงนะ AirDrop ก็ตกมาพอดีนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเก็บ AirDrop กันนะครับสำหรับเพื่อนในตี้นี้ก็น่าจะเล่น safe เหมือนกันนะครับคงไม่แบบวิ่งไปใส่หรือว่าวิ่งไปบวกนะเขาก็น่าจะฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราไปเก็บ AirDrop ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยวิ่งตามเพื่อนไปอีกทีนะครับ สำหรับใครที่ชอบเก็บ AirDrop เหมือนผมนะครับก็พยายามดูบ้านรอบๆนะหรือว่าดูบริเวณรอบๆนะครับเผื่อมีคนนะ โอเคตอนนี้เราก็มาถึง AirDrop แล้วนะครับขอให้เจอ AW นะ เฮ้ยมี AW จริงด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะเล่น AW กับ P90 นะครับอันไหนที่เราคิดว่าไม่ได้ใช้นะครับหรือว่าใช้ไม่ได้นะแล้วก็ทิ้งให้หมดเลยนะครับเก็บไว้เฉพาะของที่เราใช้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็ไม่น่ามีใครตามมาเก็บ AirDrop กับเรานะครับ เดี๋ยวเราจะวิ่งไปหาเพื่อนนะครับแต่ว่าแถวนี้ประตูบ้านเปิดนะครับไม่แน่ใจว่าบอทฟาร์มหรือว่าคนฟาร์มนะครับเดี๋ยวเราก็จะวิ่งส่องๆไปเรื่อยๆนะครับเผื่อมีคนนะหรือว่ามีบอทให้ยิงนะครับแต่ว่า AW ของเรานี้ติด scope 3นะครับสำหรับ scope 3ผมยิงไม่ค่อยโดนนะครับเพราะว่ากะระยะไม่ค่อยได้นะเฮ้ยมีคนด้วยนะครับ เห็นไหม ยิงไม่โดนนะครับผมกะระยะไม่ถูกนะกับ scope 3นะครับ ถ้าเป็น scope 4ขึ้นไปน่าจะยิงง่ายนะครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นบอทหรือว่าเป็นคนนะครับ เดี๋ยววิ่งหาก่อนนะครับ โอ้โห เลือดกระจุยเลยนะครับ ยิงไม่โดนนะ scope 3นะครับ เพื่อนเรายิงคนเมื่อกี้เลือดกระจุยเลยนะ โอเค คนเมื่อกี้น็อกไปแล้วนะครับ น่าจะอยู่ใต้เนินข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราหา scope 4ก่อนนะครับ หรือว่า scope ไกลนะ ถ้าให้ยิง scope 3เนี่ย น่าจะยิงไม่โดนนะครับ ไม่มี scope ไกลให้เราเล่นเลยนะครับ ตอนนี้วงเริ่มเล็กแล้วนะ แล้วก็คนก็เริ่มเหลือน้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราอัดยาน้ำให้เต็มหลอดเลยนะ
I got supplies.
เฮ้ย ตอนนี้เพื่อน mark scope 6ให้แล้วนะครับ รู้สึกว่าจะเกิดศึกแย่งชิง scope 6ระหว่างผมแล้วก็เบอร์2นะ เราขอนะเบอร์2 scope 6 scope 6ต้องเป็นของเรานะครับ โอเค เบอร์2เขาให้เรานะ เพื่อนเรายิงอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราสนใจแค่ scope 6อย่างเดียวนะ โอเค เราได้ scope แล้วนะฮะ แล้วเรามี scope 3เหลือนะ เดี๋ยวเราจะแบ่งให้เพื่อนนะครับ เอาไหมเพื่อน scope 3เอาเปล่า
ここに物資があるよ。
เอา scope ไหมเบอร์2โอเค เบอร์2เอานะครับ มี AirDrop ด้วยนะครับ ตรงนั้นนะ มีใครเก็บหรือยังเนี่ย ตกใกล้ๆเราเลยนะครับ เห็นไหมครับ เวลาเราเล่นขอบวงมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ ในลิวิกเรามีโอกาสที่จะเจอ AirDrop สูงมากนะครับ เบอร์3ไปเก็บแล้วนะ ตอนนี้ AW ผมใส่ปลายปืนยาวอยู่นะครับ มันไม่ใช่ปลอกลดแสงนะ เพียงแต่มันป้องกันไม่ให้กระสุนกระจายเวลายิง no scope นะครับ หรือยิงระยะประชิดนะ ใน AirDrop น่าจะมี AW นะครับ โอเค ตอนนี้ทีมเรามี AW 2 กระบอกนะครับ เห็นไหมครับ การที่จะได้เล่น AW เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปหาให้ยากเลยนะครับ เล่นขอบวงก็ได้ AW ตั้ง2กระบอกนะ เฮ้ยมีคนยิงเราอ่ะ ไม่รู้ว่าเขายิงจากตรงไหนนะครับ ยังไม่เห็นนะ ดูดิ เบอร์4น่าจะเห็นนะครับ เพราะว่าเบอร์4เขายิงน้องไปแล้วคนหนึ่งนะ แต่เรายังไม่เห็นใครเลยนะ ยิงคนตรงไหนวะเพื่อน mark ให้หน่อยดิ
Watch out!
ตรงไหนเพื่อน ตรงนั้นเหรอ โอ้โห มีแต่ใบไม้นะครับ เขายิงเราได้ไงเนี่ย เฮ้ย มุมเบอร์3น่าจะยิงได้นะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะ ยังไม่เห็นใครเหมือนเดิมนะครับ ทุกคนดูดิเขาเห็นเราได้ไงวะเนี่ยเรายังไม่เห็นเขาเลยนะครับ ยังไม่เจอคนเลยนะ เวลาผมเล็งหาคนในแมปนะครับผมจะหันหน้าไปทางแสงปืนในแผนที่นะหรือว่าในมินิแมปนะครับ คนน่าจะอยู่แถวๆนั้นนะครับ นี่คือวิธีเล่น sniper ในลิวิกนะครับเราไม่ควรชิดนะเราก็หามุมยิงในระยะไกลนะครับเฮ้ยเห็นแล้ว เล่นมุมนี้นะครับถือว่ายิงฟรีเลยนะ ถ้าเราซ้ำไม่ทันก็มาให้เพื่อนนะครับมุมเพื่อนอาจยิงได้นะ
前に怪しい気配が。
มุมนั้นเพื่อนเรายิงได้นะครับแต่ว่าเราไม่เห็นตัวนะ ตี้นั้นน็อกนะครับแต่ว่าเราเล่นแบบใจเย็นนะเพราะว่าตรงนั้นมี2ตี้นะครับก็ปล่อยให้เขายิงกันไปนะเดี๋ยวเราก็ขยับขยับไปเล่นในวงนะครับ วงก็ใกล้จะบีบแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปหามุมเล่นนะหรือว่าหามุมยิง sniper นั่นเองนะครับ เป็นไงมุมนี้ มุมนี้ไม่เห็นใครเลยนะครับก็ยังเล่นไม่ได้นะเพราะว่าอยู่นอกวงนะครับ หลังคาบ้านหลังนี้สวยนะเดี๋ยวเราจะเล่นหลังคาบ้านหลังนี้นะครับ มุมนี้ก็ได้ยินแต่เสียงปืนนะครับแล้วก็จุดที่เพื่อนยิงนะแต่ยังไม่เห็นใครเลยนะครับเฮ้ยมีงูด้วย ไม่โดนเฉยนะครับเมื่อกี้น่าจะยิงโดนเหล็กนะเพราะว่าเห็นแค่แสงปืนเขาโผล่ออกมานะครับ ตอนนี้เบอร์2น็อกนะครับเบอร์3น่าจะชุบได้นะครับเพราะว่าเขาอยู่ใกล้กันนะเดี๋ยวเราจะล็อกให้เขานะครับ ตีนั้นไม่โผล่เลยนะครับอยู่หลังรถคนหนึ่งนะหลังซากรถนะครับมองใต้ท้องรถเข้าไปนะครับเห็นคนขยับนะ แต่ว่ายิงไม่ได้นะครับ มันน่าจะเป็นบั๊กของรถนะครับแต่ไม่ยิงไม่ได้นะ เอาเล็งไม่ทันนะครับ อ้าวแล้วเบอร์3ไม่ชุบเพื่อนด้วยนะครับวิ่งเข้าวงมาเฉยเลยนะ เบอร์2เขาก็ไม่เปิดไมค์ด้วยนะครับแล้วเขาก็ไม่คานมาหาเราด้วยนะวงก็จะบีบแล้วนะครับน่าจะชุบไม่ทันนะ ที่ข้างหน้าเราเขาก็น่าจะพยายามเข้าวงนะครับเดี๋ยวเรารอดักยิงนะมันเข้าเห็นเรานะครับ เหมือนจะเล็งตรงตัวอยู่นะครับแต่ว่ายิงไม่โดนนะเมื่อกี้แล้วตอนนี้เบอร์2ก็ไม่คานเข้ามาด้วยนะครับการที่คานหรือว่าเคลื่อนที่นะครับไม่ได้ทำให้เลือดลดเร็วนะจะอยู่นิ่งหรือว่าคานเลือดลดเท่ากันนะครับ ทุกคนดูดิครับเบอร์2เขาน็อกอยู่ตรงนั้นแล้วเขาก็ไม่คานมาหาเรานะครับ น่าจะตายวงนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเอาไก่ไปฝากนะเบอร์2ตอนนี้ศัตรูเหลือคนเดียวนะครับเดี๋ยวเราปรับ scope เป็นคูณ3นะเพื่อที่จะได้ยิงระยะใกล้ได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตอนนี้ศัตรูน่าจะอยู่นอกวงนะครับเดี๋ยวเราจะดักตรงนี้เลยนะถ้าเขาไม่เข้าวงเนี่ยก็คือตายวงเลยนะครับ เบอร์4เขายิงตรงไหนวะเนี่ย เรียบร้อยครับช็อตนี้ศัตรูตายวงนะครับเท่ากับว่าเกมนี้เรากินไก่แบบ0 kill เลยนะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับ